มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคอลเลกชันนี้เกิดมาเพื่อฉันนะคะ มันไม่หลุดเว้ยเฮ้ย
I could be your hero, but I can't get out of bed. There's too much in my head.
นี่คือลิปสติกหลัง จากกินปิ้งย่างมาสองชั่วโมง
I could be more faithful.
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้ก็มาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ แกมจะมารีวิว Super Stay Matte Ink นะคะ Coffee Edition ที่เพิ่งออกมาใหม่จาก Maybelline ค่ะ Super Stay Matte Ink นะคะ ตัว Coffee Edition เนี่ยจริงๆแล้วเขาออกมาด้วยกันทั้งหมด หก เฉดสีนะคะ น้องแกมไม่ได้ซื้อมา สอง เฉดสี นั่นก็คือสี สองหกศูนย์ เพราะว่าขายดีมากนะคะ ใน Lazada คือ out of stock ไปแล้วนะคะ ซื้อไม่ทันนะ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีที่เข้มที่สุด มีความรู้สึกว่าไม่น่าจะได้ใช้ ก็เลยไม่ได้หยิบมานะคะ เพราะฉะนั้นสีที่จะนำมารีวิวในวันนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ เฉดสีนะคะ Ink นะคะ ราคาขายปกติเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ใน Lazada นะคะเขาขายตัว Matte Ink อยู่แท่งละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วตอนนั้นที่แกมเข้าไปซื้อเนี่ยเขามีโปร สิบ สิบ อยู่ได้ลดเพิ่ม on top อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยเขายังมีโปรอยู่ไหม แต่ว่าเพื่อนๆสามารถเปิดช็อป Maybelline ใน Lazada ดูได้เลยนะคะ เผื่อเขามีดีลอื่นๆที่ไม่ใช่ตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื้อตัว Matte Ink ที่ไทยกับที่อเมริกาแกมีความรู้สึกว่าตัวที่ไทยอ่ะเนื้อดีกว่าเยอะมากนะคะ นี้เราจะมาลองตัว Coffee Edition กันนะคะ แล้วก็ถ้าใครดู vlog แกมาจะรู้ว่าแกมเป็นสาวกกาแฟ จะมาดูกันว่าเฮ้ยกลิ่นกาแฟเขาดีขนาดไหนนะคะแรกนะคะมาเริ่มที่สีที่อ่อนที่สุดเลยนะคะ สองห้าห้า มีความเป็นสีส้มนมนมอ่อนๆ ชื่อสีของเขาเนี่ย Chai Genius มีความรู้สึกว่ากลิ่นตัวนี้เนี่ยน่าจะเหมือน chai latte นะคะ อืมใช่ มันออกแนวแบบกลิ่น chai latte ผสม gingerbread หน่อยๆ ถ้าใครชอบกลิ่นแนวแบบงาน autumn autumn นะ จะชอบมาก แต่ว่าน้องแกมเป็นคนที่ไม่ชอบกิน chai latte เลย มีความรู้สึกว่าแบบรสชาติแปลกๆ แต่ว่าเรามาลองสีเขากันดีกว่านะคะ ที่สวยมาก ให้เขาเซ็ตตัวสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าสีเขาจะเข้มขึ้นนะคะ อันนี้คือแกมปล่อยให้เนื้อเขาแห้งมาได้สักพักนึงแล้วนะคะ คือเรามองข้างนอกอย่างนี้เนี่ย เราก็คิดว่าเฮ้ยเขาจะน่าจะเป็นสีนูดที่ดูสวยๆ แต่ว่าไม่แม่ อันนี้คือเป็นงานสีตุ่นแล้วเป็นสายฝอมาก อันนี้แหละเกิดมาเพื่อแกมทุกคน คือแกมเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทาลิปงานสีวาวๆ หรือเป็นงานลิปแบบเข้าใจป่ะปากโล่งๆ งานเกาอะไรเงี้ยไม่ได้เลยไม่ขึ้นเป็นคนที่แบบไม่ถูกกับสิ่งนั้น แต่พอมาเนี้ยคือมีความรู้สึกว่าเฮ้ย คอลเลกชันนี้เกิดมาเพื่อฉันนะคะรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบรสชาติที่มันเป็นชายลาเต้เท่าไหร่ เพราะเป็นคนที่ไม่ชอบกินชายลาเต้อยู่แล้ว ถ้าใครชอบก็อาจจะชอบรสนี้นะคะ แต่ว่านั่นแหละนี่นะ แล้วเนี่ยอันนี้คือ wipes คือเช็ดยากมากตัวเธอ โอ้ my god ไม่ติดนะคะ ทุกคน มันไม่หลุดเว้ยเฮ้ยเริ่มที่สีแรกก็เอาไปเลยสิบเต็มสิบนะคะ มาลองสีต่อไปนะคะ สีต่อไปคือสี สองหกห้า นะคะ สองหกห้า นะคะ มีชื่อว่า Caramel Collector นะคะ น่าจะเป็นงานคล้ายๆ Caramel Macchiato หรือเปล่า ไม่แน่ใจมาดมกันนะ ใช่ ไม่ใช่นี่แหละ Caramel Macchiato นะคะ เราลองสวอชให้ทุกคนดูดีกว่า Oh my god นะคะ อันนี้คือสีที่แห้งแล้วนะ มีความสวยมาก มีความแบบเป็นงานส้มๆ autumn autumn อิดๆหน่อยนะคะ ตุ่น แต่ก็ไม่ได้ตุ่นขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้สว่างขนาดนั้น คือ สองเจ็ดศูนย์ นะคะ Cocoa Connoisseur อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า แต่ว่ากลิ่นอะเหมือน cocoa จริงๆ คือเป็นกลิ่นออกมาแบบช็อกโกแลตช็อกโกแลตหน่อยๆนะคะ สีสวยมาก แกเป็นคนชอบสีอย่างนี้ด้วยไง เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาแห้งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าแห้งแล้วเนี่ย สีจะเข้มกว่าเดิมไหมนะคะ คนคะสีนี้เป็นสีที่สวยมาก มันมีความแบบเป็นสีแดงตุ่นๆ แล้วก็ดำๆทึบๆเลยอะแบบ มันมันได้มันมัน dark มากจริงๆแม่ เดี๋ยวมาดูสีสุดท้ายว่าเขาจะ dark ขนาดไหนนะคะ เมื่อเทียบกับสีนี้นะ และสีสุดท้ายที่เราจะนำมาสวอชในวันนี้นะคะ คือสี สองเจ็ดห้า นะคะ Mocha Inventor นะคะ มีความแบบโอ้เป็นงานช็อกโกแลตโมคาโมคาเลยนะจ๊ะ บอกเลยว่ามีความ dark มีความเป็นเลือดนกสีแดงเข้มๆดำๆแล้วแบบ สวยมากทุกคน
If you need to learn how to talk to a lady, ask your mum.
สีสองเจ็ดห้าไปนะคะ คือแกมไปกินปิ้งย่างมาทุกคน นี่คือลิปสติกหลังจากกินปิ้งย่างมาสองชั่วโมง ดีงามมาก นี่ซูมให้ดูเลย มีอาการหลุดแต่ว่าเฮ้ยทุกอย่างยังอยู่ดี แล้วตอนที่แบบแกมกินข้าวนะคะ มีการใช้กระดาษทิชชู่แบบเอ้ยซับความมันออกไปด้วย เฮ้ยดีงามมาก ความติดทนบอกเลยว่าให้สิบเต็มสิบเลยนะ Matte Ink ของ Maybelline Collection นี้นะคะ Coffee Edition เนี่ยแกมชอบทุกสีเลยที่เอามานะคะ มีความรู้สึกว่าถ้าได้ตัวสีสองหกศูนย์มาเนี่ย ตัวนั้นสีก็น่าจะสวยเช่นกันนะคะ ส่วนตัว สองเจ็ดห้า ที่แกมได้มาเป็นสีที่เข้มที่สุดเนี่ย มีความรู้สึกว่าเป็นสีที่แกมยังพอใช้ได้ในชีวิตประจำวัน คือเอามาผสมผสมกันก็จะได้งานอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ที่สองนะคะ pigment เขาคือจัดจ้านมาก pigment มีความเข้มข้นทุกเม็ดเลยนะคะ ที่ทาลงไปก็สามารถกลบสีริมฝีปากเราได้มิดชิดนะคะ แล้วคือเขาจะมีอาการแบบคล้ายๆจับเป็นเส้นๆหน่อย แต่แกมไม่ได้หมายเรื่องนั้นนะ แกมว่าเขาโอเคอยู่นะคะ คือแค่กลบร่องปากแกมได้มิดชิดเนี่ยแกมก็โอเค ใครเป็นคนที่มีริมฝีปากคล้ำนะคะ ลองไปดูคอลเลกชันนี้ดูนะ อาจจะมีความแบบอืมอย่างเงี้ยนิดนึง แต่ว่าแกไม่ได้มีความรู้สึกว่ารำคาญอะไร คือเราพูดเราไม่มีความรู้สึกว่าเขาหนึบปากนะคะ นอกจากว่าเราจะเม้มปากเองแบบอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยถึงจะหนึบนะคะ ถ้าพูดอย่างเงี้ยไม่มีปัญหานะคะ ถามเลยที่แกมชอบมากๆเลยคือความติดทนของเขาทุกคนอย่างที่แกมบอกไปคือไปกินปิ้งย่างมาแล้ว ทั้งใช้กระดาษทิชชู่เช็ดแล้ว ลิปคือจางไปแค่นิดเดียวมากๆแล้ว ที่แกมทดสอบให้เพื่อนๆดูสามรอบแล้วนะ <laughs> ยังไม่หลุดเลย เฮ้ยเขามีความติดทนมากๆนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปดูคอลเลกชันนี้กันได้ ไปแล้วนะคะสำหรับรีวิว Super Stay Matte Ink Collection นี้นะคะ ถ้าใครมีผลิตภัณฑ์อะไรที่มีความรู้สึกว่าอยากให้แกมรีวิวอีกนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะคะ ส่วนวันนี้น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้กันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ